ไม่มีทาง ที่คุณซื้อบะหมี่มาให้ฉันเพราะเหตุผลนี้ใช่ไหมฉันว่าแล้วว่าคุณไม่จริงใจ
เฮ้ยคุณเบาๆเดี๋ยวปาวานตื่น
ฉันไม่พาปาวานหนีไปกรุงเทพกับคุณหรอก
แล้วคุณแน่ใจเหรอ ว่าคุณอยู่ที่นี่แล้วนายคนทีจะไม่รำคาญคุณนะ ยังไงเนี่ยเขาก็คิดว่าเขามีสิทธิ์ในตัวปาวานนะ
แต่ฉันมีวิธีของฉัน และฉันก็จะไม่พึ่งคุณด้วย
แล้ว คุณมีญาติอยู่จังหวัดอื่นไหม
ไม่มี แต่ว่าจันมีญาติอยู่ต่างอำเภอ
คุณ แค่ต่างอำเภอเนี่ย คุณคิดว่านายคนทีตามหาไม่เจอ บ้านเขาใหญ่ครับจังหวัดขนาดนั้นนะ ถ้าเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของคุณ ผมจะไม่เข้ามายุ่งเลย แต่เรื่องนี้เกี่ยวกับปาวานโดยตรงคุณ ผมก็เป็นห่วงปาวานไม่น้อยจากคุณนะแล้วยิ่งหมอบอกเรื่องที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะมีผลกระทบกับสภาพจิตใจปาวานแค่ไหน คุณจะให้ผมอยู่นิ่งๆเหรอ
แล้วฉันจะแน่ใจได้ยังไง ว่าคุณไม่มีอะไรแอบแฝง
แล้วปาวานเนี่ยเขาจะมีผลประโยชน์อะไรกับผมเล่า ฮะ เจตนาผมตอนนี้นะอยากให้เขาปลอดภัยจริงๆคุณ ก็อย่างที่หมอบอกอะถ้าเราเบี่ยงเบนความสนใจเขาจากเรื่องนี้เร็วเท่าไหร่มันก็จะยิ่งดี ผมว่านะ การให้เขาไปอยู่ที่อื่นสักพักเนี่ย น่าจะดีที่สุดละ
ผมเห็นด้วยนะครับว่าควรพาปลาวาฬไปจากที่นี่ก่อน
พ่อมันจะไม่แจ้งความจับไอ้ฟ้าเหรอครับคุณทนาย
ผมแจ้งทางโน้นไปแล้วด้วยว่าพฤติกรรมคุกคามของคุณกนทีเนี่ยเป็นอันตรายต่อเด็ก และถ้าเขายังกล้าทำเขาอาจจะเสียสิทธิ์ในการดูแลเด็กไปตลอด
แล้ว มะพร้าวกับน้ำอุ่นไปไหนอะป้าฉันอยากปรึกษา
ไม่ต้องปรึกษาอะไรแล้วเอ็งรีบไปเถอะ
ป้า ฉันต้องทิ้งเกาะทิ้งบ้านไปอยู่กับศัตรูนะป้าจะไม่ฉันคิดหน้าคิดหลังดีๆหรอ
เอ็งก็คิดซะว่า ไปครั้งนี้หาจังหวะไปหาแม่ผัวเองแล้วก็เอาความดีชนะใจกล่อมใจให้เขาไม่ต้องซื้อเกาะนี้ไงวะ ไปไปไปรีบไป
ตกลงคุณฟากฟ้าว่ายังไงคะ
คือเขายังไม่ได้รับปากเลยนะครับแต่ผมบอกว่าเราจะไปกรุงเทพในวันนี้
พี่ไอรอประวานด้วย
ปาวาน โอ้ยพี่ไอ้นึกว่าปาวานไม่มาซะแล้ว
ฉันรอให้ป้าวานไปพบคุณหมอก่อนอะ
ปาวานเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมนะไปกรุงเทพแล้วเนี่ย
ตื่นเต้นครับ
ครั้งนี้ไม่ต้องไปนอนโรงแรมแล้วนะไปนอนบ้านพี่ไอเลยมีสระว่ายน้ำมีสนามหญ้ากว้างๆด้วย
จริงเหรอครับเย้
เย้ไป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 ขึ้นรถมาไปคุณเดี๋ยวผมช่วยเอง
ว่าไง ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีพี่ ตอนนี้กำลังจะไปสนามบินกันนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันที่บ้านเย็นนี้
พี่วิน คือผมมีเรื่องอยากจะให้พี่วินช่วยหน่อยอะ
ได้สิเรื่องอะไร
30แล้วทำไปแค่10ทีเองเธอ สควอช คุณวิน
ฟิตจังเลยนะครับ
โอ้คุณแม่ครับคิดถึงจังเลยครับขอกอดหน่อยครับแม่ สวยขึ้นนะครับเนี่ยขอกอดหน่อยครับ คิดถึงมากเลยครับ
เก่งจริงๆโอ้ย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 
สวัสดีครับคุณย่า
เซอร์ไพรส์
บัคกะบูอินเตอร์